ครับพี่น้อง สวีรัตสวัสดีครับก้อยปลาครับก้อยปลาก้อยปลานวลจันทร์ครับตึกมาแต่ในแหสานี่แหละครับ พี่น้องสานี่นะครับก้อยปลาเบิ่งพี่น้องมันหากินยากหากินของสูงหลายพี่น้อง แดงก็หายากหลายพี่น้องเอ้ยที่อยู่สูงก็หาบ่ยากหรอกครับที่อยู่สูงหลายนี่ครับ เนื้อปลาเราก็ซอยแบบเป็นแผ่นเป็นแผ่นๆนี่แนวนี้นะครับอืมซอยเป็นเป็นแผ่นครับ เอาไปขันมดแดงครับ แต่ว่าหามดแดงอึดซะเหลือเกินครับพี่น้องมดแดงยามฝนนี่มันบ่ค่อยมีเลย โอ้มีก็มีแต่รังน้อยๆครับพี่น้อง ไปหาไสน้อนี่แหละครับปลาสานี่แหละครับ พี่น้อง ปลาสานี่หลายเลยครับ พี่น้อง ปล่อยปลา ปล่อยปลาเพื่อเพื่ออยู่กิน ไม่ต้องไปหาอะไรมากมาย ถ้าไม่มีกับข้าวกินก็ลงสระสระนี่ปลาหลายเด้อครับ พี่น้องไผอยากมาตึกก็มาตึกมาลักเอาก็ได้เด้อครับ พี่น้องลักเอาก็ได้พี่น้องปลาบ่ต้องบอกผมก็ได้ครับพุ่นน่ะมันลอยมาเห็นแต่สันดังมันครับ พี่น้อง มาแล้วครับพุ่นน่ะอู้ยมันลอยมาบูบูบูเลยครับ พี่น้องอู้ยปลาครับมันลอยมาโอ้ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย เอาอีกสักตัวสักบ่มาขันไปกันอีกไปปล่อยใส่กันบ่ครับพี่น้อง ปลาร้ายเลยครับพี่น้อง ปลาธรรมชาติครับบ่ได้เกลือหัวอาหารหรอกครับ ปล่อยแบบปลาธรรมชาติแต่ว่าก้อยปลานี่ผมคือสิบ่ได้กินง่ายหรอกครับแดงมาก้อยเนาะหาหั่งหน่อยๆมัน แดงก็แม่นอึดมดแดงก็จะแม่นอึดครับพี่น้องมันเทื่อมันก็คือยังหลายอยู่ โอ้ยนี่ก็หั่งหนึ่งหั่งน้อยๆหรอกครับ โอ้แต่ว่าหั่งน้อยๆก็แม่หลายอยู่ครับโอ้หลายอยู่ครับหั่งน้อยๆแดงก็บ่ค่อยหลายครับพี่น้อง ส่วนมากมันสิมีมดดำนะครับยามนี้มันสิบ่ทันได้สร้างรังเลยครับมดแดงยาม หั่งแล้วมันแดงมาท่านสามหั่งเลยครับพี่น้องแดงโอ้ยหลายโตเพิ่นโอ้ยมันแดงกระไดได้พี่น้องโอ้ที่จริงมาทับหัวข่อยนะใส่ซองสามหั่งทำเนี้ยโอ้คักพี่น้องโอ้คนเลยครับโอ้หั่งคักเลยโอ้ มันแดงงามนี่มันสมบ่เนาะโอ้คือหลายตัวมันลงมาโอ้ยมันแดงก็ได้ใหม่ๆก็เยอะโอ้ยแดงก็เยอะก้อยต้องไปพี่น้องขึ้นไข่ฝ่า
อาเปลี่ยนทั้งเดียวนี่ก็มีคนเนี่ยนิ่งนิ่งนิ่งเงี้ยเอาลงอยู่ไหนกันเบิ่งได้คนสวัสดีครับ
นี่ไปจะตัน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อ้าวท่านครับอ้าวสวัสดีครับ ครับอ่างจีราชาแนลครับ
กินก้อยปลา
โอ้ยมันนี้ก้อยปลาครับพี่น้องแก้วครับ ที่เด็ดนะครับพี่น้องวันนี้
ปลาใหญ่ก็ว่าสิ
ครับข้าวเหนียวหอนครับพี่น้องคำยังไงครับขออย่ามาครับนะครับพี่น้องผมที่เอาจะคำทุกคน
เขาเอิ่น
ปลายังวะปลาปลานวลจันทร์ครับปลานวลจันทร์ครับคำยังไงพี่น้องใส่ข้าวพริกดิบครับอืม
ใส่ร้ายมันบานนะครับ
ใส่ไรเพชรไรครับพี่น้องใส่แห้ง
กินได้กี่ก็เตือน
โอ้เด็ดเด็ดครับพี่น้อง
ว่ากูจะประกาศคำเตือนนี่มันต้องมีคำเตือนนำเด้อเป็นหยังก็ได้
โอ้เต็กไรพี่น้อง
นี่ปลาตะพิมพ์ครับอย่างอย่างเกลือครับอย่างเกลือแซ่บ
เจ้าครับพี่น้อง
เดี๋ยวนะครับพี่น้องเอาจะข้ามกัน
นี่ครับพี่น้อง
บ่กินไม่เมียไม่ให้เนี่ยมาหน้ามากินน่ะ
ครับบอกดีไหมครับพี่น้องดูว่าเมียดมากมื้อนี้ก็ได้เสียกินโหนดครับพี่น้องเอ้า
เต็กไรพี่น้อง
อืม
กินแบบลูกทุ่งนะ
โอ้ครับครับครับ
กินแบบกล้วยแบบเนื้อแล้ว
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
อืม
ก้อยปลานวลจันทร์
มันยังนางสมบ่
ปลานวลจันทร์
นั่งแล้วมันบ่แซ่บ
เลี้ยงเองกับมือครับพี่น้องเอ้ย
อืม
คันสิไปหาอีปลาอยู่ม่วนก็บ่มีว่อง
ว่าข้าผมประมงหาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักลงให้นะครับพี่น้องต้องอ่างกีฬาชาแนลครับ
แจ๋ว.